อ่ามาถึงแล้วครับวันนี้วัดศรีษะแรด พุทไธสงครับ มากราบนมัสการขอพร ศิลปะเขาสวยงามนะที่นี่ เนี่ยจะเห็นศีรษะแรดอยู่ข้างบนครับ ที่มาของชื่อวัด เห็นไหมครับ เป็นศีรษะแรด ตรงตามชื่อวัด นี่ก็เป็นสระน้ำใหญ่ มีเสาหงส์ล้อมรอบ ตามมาครับตามมา อืม เป็นสระใหญ่
บ่เพิ่นเพิ่นกำลังสร้างเพิ่นยังบ่แล้วพี่